สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับตารอบทิศวันนี้พบกับผมธีรนัยมีชัยครับไทยพีบีเอสยังคงนำเสนอต่อเนื่องกับเรื่องการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตมาสังกัดยังอบจครับซึ่งพบว่ายังมีข้อจำกัดอยู่หลายด้านทั้งกฎหมายการใช้จ่ายงบประมาณที่ต้องเตรียมกันเงินไว้เพื่อบริหารจัดการในปีถัดไปด้วยรวมไปถึงมีข้อจำกัดเรื่องการบริการในบางแผนกนะครับโดยเฉพาะงานทันตกรรมซึ่งภายหลังการถ่ายโอนมาสังกัดอบจไม่สามารถอุดหรือว่าถอนฟันได้ตามเดิมคุณมยุรีอัครบาลลงพื้นที่ไปสำรวจรพสตอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
กว่าหนึ่งปีที่ห้องทันตกรรมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตบ้านหินฮาวตำบลนาศรีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูต้องงดให้บริการด้านทันตกรรมทั้งถอนฟันอุดหรือขูดหินปูนเนื่องจากไม่มีทันตแพทย์รับรองการให้บริการ ภายหลังจากที่รพสตแห่งนี้ถ่ายโอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขทำได้เพียงตรวจสุขภาพช่องปากและให้คำแนะนำและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลประจำอำเภอซึ่งบางเคสต้องรอคิวนาน สามถึงสี่ เดือนส่งผลกระทบต่อผู้รับบริการรพสตบ้านหินฮาวเดิมสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีข้าราชการประจำห้าคนแต่ภายหลังถ่ายโอนมายังอบจ.มีข้าราชการเพียงสี่คนส่วนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ไม่ยอมถ่ายโอนมาก็ได้ทำเรื่องขอช่วยราชการและทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากสาธารณสุขอำเภอ
ในในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการกับการสั่งการเขาได้มอบอำนาจมาให้ผอรพสตเป็นคนมอบหมายบทบาทหน้าที่ ในในส่วนของข้าราชการถ่ายข้าราชการช่วยราชการแล้วตามกฎหมายเราเราจะเป็นคนที่ประเมินผลการปฏิบัติงานส่งไปที่ต้นสังกัดของเขาก็คือสำนักงานสาธารณสุขอำเภอค่ะซึ่งในส่วนของตัวชี้วัดต่างๆก็จะมีการมอบหมายตามบทบาทแล้วก็ภาระงานเดิมของเขาเพียงแค่ในตัวชี้วัดตัวนั้นเขาปฏิบัติงานแล้วมีผลสัมฤทธิ์ยังไงบ้างเราก็ ทำแบบประเมินแล้วส่งไปตามรอบการประเมินทุกหกเดือนอยู่แล้วเหมือนเดิม
รพสตบ้านหินฮาวเป็นหนึ่งในแปดสิบสามแห่งที่ถ่ายโอนภารกิจมาสังกัดอบจ.หนองบัวลำพู แต่ละแห่งได้รับการจัดสรรงบประมาณตามขนาด ถ้าเป็นไซส์ S ได้รับเงินอุดหนุน สี่แสน บาท ไซส์ M ได้รับเงินอุดหนุน หกแสนห้าหมื่น บาท และไซส์ L ได้รับเงิน หนึ่งล้านบาท แต่งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจะถูกกันไว้แห่งละ สองแสน บาทเพื่อวางแผนการใช้จ่ายในปีงบประมาณถัดไป ข้อจำกัดนี้ทำให้รพสตขนาดเล็กได้รับผลกระทบ เพราะไม่สามารถนำเงินส่วนนี้มาจัดซื้อจัดจ้างทั้งบุคลากรและครุภัณฑ์ได้
ของของรพสตแต่ละแห่งต้องเหลืองบประมาณเท่าเท่าเทียมกันซึ่ง แยกระดับ S ระดับ M ระดับ S แล้ว S นี่ก็คือถ้ามีงบประมาณสนับสนุน สี่แสน มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแต่ว่าขนาดกลางก็ต้องเหลือเท่ากันต้องมีเงินบริหารจัดการเท่ากันแล้วก็ L ก็ต้องมีเงินบริหารจัดการเท่ากันแล้วส่วนที่เรามองไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการงบเราบอกว่าเราก็ทำงานทุกอันทุกอย่างเพียงแต่ว่าเรามีหัวรายหัวประชากรจำนวนน้อยแต่การบริหารจัดการงบต่างๆเราต้องทำแล้วก็ให้เงินคงเหลือในจำนวน สองแสน ต่อปีงบประมาณด้วยนะคะ
สองแสนที่คงไว้นี่
ต้องคงไว้ต้องคงไว้เพื่อจัดทำแผนปีงบประมาณถัดไป
การถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมายังอบจที่ยังมีข้อจำกัดทั้งในเรื่องของงบประมาณบุคลากรและการให้บริการด้านทันตกรรมทำให้ขณะนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูลงนามบันทึกข้อตกลงกับสาธารณสุขจังหวัดในการทำทันตกรรมเคลื่อนที่ไปยังรพสตต่างๆเพื่อให้บริการประชาชน ส่วนงบประมาณที่ต้องกันไว้ สองแสน บาทซึ่งเป็นไปตามที่กฎหมายระบุไว้เบื้องต้นอบจต้องโยกงบประมาณเฉพาะกิจหรืองบจากกองงานอื่นที่ไม่เร่งด่วนมาสนับสนุนรพสตที่ยังขาดแคลนบุคลากรและเครื่องมือมยุรีครบาลไทย พี บี เอส รายงาน
เมื่อมีข้อจำกัดทั้งการปฏิบัติงานรักษาด้านทันตกรรมเมื่อมีคำถามต่อนะครับว่าถ้าชาวบ้านต้องการรักษาทันตกรรมที่รพสตซึ่งโอนย้ายมาจะทำอย่างไรรวมถึงเรื่องงบประมาณที่ต้องกันไว้ สองแสน บาทตามกฎหมายที่ระบุไว้ในรายงานเมื่อสักครู่นะครับจะมีเพียงพอหรือว่ากระทบต่อการจ้างอัตรากำลังเจ้าหน้าที่หรือไม่ครับเดี๋ยวคุยกันต่อกับผู้อำนวยการรัชนีโพทุมทาผู้อำนวยการรพสตบ้านหินเฮาจังหวัดหนองบัวลำพูครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ผอ.ครับ ครับตอนนี้ปัญหาที่เจ้าหน้าที่
สวัสดีค่ะสวัสดี
บริการด้านทันตกรรมนะครับจากเดิมที่เขาจะสามารถอุดแล้วก็ถอนฟันได้ตอนที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าพอย้ายมาอยู่กับทางอบจแล้วเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติงานแบบเดิมได้เพราะว่ายังไม่มีเรื่องของใบรับรองวิชาชีพนะครับจากทันตแพทยสภานะครับตอนนี้จะแก้ปัญหานี้ยังไงบ้างเพื่อให้ประชาชนมาใช้บริการได้ครับ
ในในส่วนของเบื้องต้นตั้งแต่ ช่วงแรกนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของทาง เอ็ม ยู การปฏิบัติงานนะคะ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพูได้สนับสนุนในส่วนของ ตามกฎหมายการถ่ายโอนก็คือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนี่ท่านยังรับรองให้เจ้าหน้าที่บุคลากรสาธารณสุขในที่ปฏิบัติงานในรพสตสามารถตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นได้ค่ะแต่ว่าในส่วนของขบวนการการดูแลสุขภาพช่องปากหรือการทำการรักษาเกี่ยวกับเรื่องของทันตสุขภาพจำเป็นต้องได้รับ คำการระเบียบต่างๆนี่จะต้องได้รับการควบคุมดูแลโดยทันตแพทย์ซึ่ง
ครับ
ในส่วนของเบื้องต้นแรกๆอาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้ครอบคลุมในประเด็นนี้ค่ะ
ครับผอ.ครับแล้วข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณอย่างที่รพสตบ้านหินฮาวของผอ.เองเนี่ยคือเป็นรพสตขนาด M นะครับแล้วก็มีงบประมาณมา หกจุดห้า
ค่ะ
แสนบาทแต่ว่าต้องกันไว้ สองแสน บาทเพื่อเอาไว้ใช้บริหารงบประมาณในปีถัดไปแบบนี้จะมีผลต่อการจ้างอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ด้วยหรือเปล่าครับ
ค่ะในส่วนของเบื้องต้นที่เราให้บริการกับประชาชนตามอัตรากำลังนะคะ เรายังยังต้องมีบางบางเจ้าหน้าที่บางท่านไม่ถ่ายโอนเราจึงจำเป็นต้องจัดหาเจ้าหน้าที่ ที่ที่ตรงกับ สายงานเพื่อที่ให้บริการไม่ส่งผลกระทบเลยนะคะจำเป็นที่เราจะต้องมีการจ้างทั้งวิชาชีพ เพื่อมาให้บริการรวมทั้งวิชาชีพอื่นที่จะจะมาปฏิบัติงานด้านแบ็กออฟฟิศเช่น เจ้าหน้าที่ธุรการเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นสุขภาพตามสมรรถนะที่เขาเขาร่ำเรียนมาแต่ว่าเบื้องต้นเราต้องใช้งบประมาณในส่วนของ งบอุดหนุนทั้งหมดนะคะจำนวน หกแสนห้าหมื่น จะเป็นค่าจ้างและค่าตอบแทนของบุคลากรค่ะทำให้เราไม่มีงบประมาณเหลือพอเพียงพอที่จะไปให้การดูแลด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการจัดทำโครงการอื่นๆเกี่ยวกับที่เกี่ยวกับการสร้างสุขภาพได้ค่ะจะเป็นค่าตอบแทนทั้งหมดค่ะ
ครับผมผมขยับไปที่ภารกิจด้านปัญหาสุขภาพจิตบ้างตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่ในสังคมหลายพื้นที่เลยครับจากเดิมก่อนที่จะโอนย้ายมาเนี่ยภารกิจของเจ้าหน้าที่ก็จะเน้นไปที่การคัดกรองแล้วก็การติดตามรักษานะครับแต่พอเราผ่านการโอนย้ายมาแล้วครับภารกิจตรงนี้เราทำงานได้ชัดเจนหรือมีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างครับบทบาทตรงนี้
ในส่วนของภารกิจในชุมชนนะคะ ตั้งแต่เราอยู่กระทรวงสาธารณสุขมิติการดูแลสุขภาพส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสุขภาพ เน้นการรักษาเน้นการติดตามเยี่ยมบ้านเน้นการติดตามการรักษาว่าผู้ป่วยไปตามนัดไหมได้รับยาครบไหมนะคะแต่ในส่วนของหลังจากเราถ่ายโอนมา ภารกิจมาขึ้นกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูพบว่าในส่วนมิติของการดูแลเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นการดูสภาพบ้านเรือนที่เหมาะสมสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของผู้ป่วยอันนี้เรารู้สึกว่าสามารถเข้าถึงหรือว่ามีช่องทางการประสานงานให้ผู้รับบริการนี่เข้าถึงตรงนี้ได้มากขึ้นเนื่องจากว่าจังหวัดหนองบัวลำพูมีกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะ ทำให้เราเข้าถึงตัวงบประมาณที่จะสามารถมาปรับสภาพความเป็นอยู่ของผู้รับบริการให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเขาได้เช่นการปรับสภาพห้องน้ำการปรับสภาพที่เหมาะกับการเกาะเดินของผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงประมาณนี้ค่ะรู้สึกเข้าถึงได้เยอะขึ้น
ครับ ครับ ครับผมขอบพระคุณผอ.มากครับสวัสดีครับ วันพรุ่งนี้ครับขยับไปที่รพสตจังหวัดเลยบ้างนะครับคุณผู้ชมมีอบจที่รับถ่ายโอนมา สามสิบหก แห่งไปดูว่ากรณีรพสตที่สมัครใจมาว่าเหตุผลใดครับที่ทำให้บุคลากรสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจึงต้องโอนถ่ายภารกิจมาด้วยซึ่งหนึ่งปีนะครับกับการถ่ายโอนภารกิจรพสตสู่อบจนี่เป็นโจทย์ใหม่ที่ท้าทายภายใต้การบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนี้จะตอบโจทย์กับเรื่องของความต้องการประชาชนในฐานะผู้รับบริการหรือไม่ติดตามในจับตารอบทิศตลอดสองสัปดาห์ครับไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปและทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มด้วยครับ ส่วนข้อจำกัดของชาวบ้านเกาะพะลวยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังพื้นที่บางส่วนถูกประกาศให้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ขณะที่ชาวบ้านก็พยายามเรียกร้องให้พิสูจน์สิทธิครอบครองที่ดินตั้งแต่บรรพบุรุษก่อนปี สองพันห้าร้อย ระหว่างนี้ครับก็ทำให้ชาวบ้านต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดข้อกฎหมายครับไม่กล้าทำมาหากินและก็ไม่สามารถปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ได้คุณพัสราจิตคำลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้ครับ
มาฝั่งนี้เอออย่าไปเข้าเฟรมครับครับ
ชะเอมกับเฟรมต้องลุกขึ้นแต่งตัวแต่เช้าเพื่อให้ทันเข้าเรียน พวกเขาอาศัยอยู่บนอ่าวสี่เกาะพะลวยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ปกครองจะสลับกันไปรับและส่งด้วยเรือหางยาวไปยังอ่าวสามซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านเกาะพะลวย และนี่เป็นวิธีการเดินทางที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ชะเอมกับเฟรมเล่าว่า ถ้าคลื่นลมแรงพวกเขาต้องใช้วิธีการเดินเท้าไปโรงเรียนแทน และบางครั้งก็ต้องหยุดเรียน แต่การเดินทางไม่เป็นอุปสรรคในการเรียนของพวกเขา
ไม่เคยไม่อยากมาโรงเรียนเลยค่ะ อยากมาโรงเรียนแต่ก็ถ้าเกิดว่าพ่อเหนื่อยจริงก็ต้องหยุดค่ะ ก็ต้องลา
ตอนนี้เราอยู่มปหกแล้วเนาะ
ค่ะ
คิดว่าอยากจะเรียนต่อที่ไหน
อยากเรียนที่นี่จนจบมสามเลยค่ะ
แล้วไปต่ออีกไหมม
ไปต่อค่ะ
คือบอกที่บ้านไว้แล้วแล้วก็คิดไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วอนาคตเราเราคิดว่าเราอยากเป็นอะไรอยากจะทำงานอะไร
อยากเป็นพยาบาลค่ะ ถ้าไม่ได้เป็นพยาบาลก็เป็นแม่ค้าค่ะ
เป็นไหม
มากับเรือดีกว่าครับ
ถ้าเกิดวันไหนเราต้องเดินนะเรายังอยากมาโรงเรียนอยู่ไหม ทำไมอ่ะ
กลัวซ้ำชั้น
กลัวซ้ำชั้น อ๋อ แต่ก็มาทุกวันถ้ามาได้
ครับ อันถ้าป่วยหนักก็บอกครู
อืม
แชตบอกครู
มีวันไหนที่มามาโรงเรียนไม่ได้เพราะอากาศไม่ดีอะไรอย่างงี้มีไหม
มีครับ ฝนตกเป็นคลื่นครับ
อืม
เส้นทางเดินเท้าจากอ่าวสี่ไปยังอ่าวสามรวมระยะทางประมาณสองกิโลเมตร เป็นทางเดินเล็กๆคดเคี้ยวและลาดชันสลับกันไปมา บางจุดหากมีน้ำทะเลขึ้นสูงจะต้องปีนป่ายผ่านหน้าผาชัน
ระวังลื่นนะจ๊ะ
<laughs>
โอ้ย โอ้ยนั่น บอกแล้วไม่ต่างกันคำ
เส้นทางนี้ส่วนหนึ่งเป็นถนนคอนกรีตที่เชื่อมมาจากอ่าวสามส่วนที่เหลือไม่สามารถตัดถนนไปยังอ่าวสี่ได้เพราะถูกขีดเส้นเป็นเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชาวบ้านบนอ่าวสี่จึงไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาให้ใช้รวมทั้งบ้านอยู่อาศัยของพวกเขาก็ถูกจำกัดไม่ให้พัฒนาหรือปรับปรุงได้อีก
ไม่ให้ซ่อม ไม่ให้ทำอะไร
ตัวแทนชาวบ้านอ่าวสี่เกาะพะลวยเล่าว่า พวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อย เดิมมีบ้านเรือนตั้งอยู่กว่า ห้าสิบ หลัง แต่ขณะนี้ชำรุดทรุดโทรม บางส่วนย้ายออกด้วยสภาพบังคับจนตอนนี้เหลือบ้านเรือนประมาณ ยี่สิบ หลัง นี่เป็นบ้านหลังแรกๆบนอ่าวสี่สภาพประตูไม้ผุพังใช้งานไม่ได้หลังคาสังกะสีมีรูโหว่ เหลือพื้นที่บางส่วนที่ยังพอกางมุ้งหลับนอนได้ส่วนด้านข้างถูกปล่อยทิ้งรก ไม่ต่างจากสิ่งปลูกสร้างจากไม้และสังกะสีที่พวกเขาเรียกว่าบ้านมีสมาชิกอยู่รวมอาศัยกันสี่คนแต่ไม่ได้รับการปรับปรุงเพราะเกรงกลัวกฎหมายประกอบกับเจ้าหน้าที่ที่มักเข้ามาห้ามปรามหากมีการดำเนินการใดๆบริเวณนี้ เดิมชาวบ้านอ่าวสี่เกาะพะลวยทำการเกษตรปลูกมะพร้าวสตอและมะม่วงหิมพานต์ควบคู่กับการทำประมงเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวแต่เมื่อถูกประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติจึงเหลือการทำประมงเพียงอย่างเดียว
ก็อยู่ประมาณ มาประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับ ทางเขตอุทยานมาห้ามว่าเป็นพื้นที่ของเขา ไม่ให้ชาวบ้านทำมากิน ว่า กินทำมาหากินได้แต่ไม่ให้ปลูก ไม่ให้บุกเบิก ถ้าตายไปแล้วก็ไม่ให้ปลูก ปนอาทินตายไปแล้วไม่ให้ปลูก
ค่ะแล้วหลังจากนั้นพอมีเจ้าหน้าที่มาห้ามแล้วเราเราทำ
เราก็ ก็ไม่กล้าเลยครับไม่กล้านี่ก็ปล่อย เลยตามเลยจนถึงณปัจจุบันนี้ จนว่าพ้นอาทิตย์ตายหมด
ก็
อืม
อ่าทางห้าเลนี่ก็มันอีกทางหนึ่ง
อืม
ถึงขึ้นส่วนนี่ก็อีกทางหนึ่ง
อืม แล้วป้าคิดยังไงที่เขาบอกให้ใช้เกณฑ์ว่าทำกินต่อเนื่องมา
คือ เขาเขาบอกว่านั้นแหละว่าไม่ได้ทำกินต่อเนื่องมาถือเขาไม่ให้ไม่ทำกินต่อเนื่องแต่เขามาประกาศบอกว่าไม่ให้ทางเคยที่หันกล้าเข้าไปทำหมอ ใช่ไหม ไม่กล้าเข้าไปทำเลยมันตีได้ต่อเนื่องตรงนั้นเหรอมันไม่ได้ต่อเนื่องเลยเลย เราเปล่าได้ก็มันคือตายหมดหรอก อย่างแต่หัวต่อ
อื ตอนนี้ก็ยังมีร่องรอยอยู่
มีร่องรอยมีหัวต่อไรหัวต่อเปล่าไรยัง เป็นข้างบนนะช่วงข้างบน มันมีหัวหัว
ที่ผ่านมาชาวบ้านที่นี่พยายามเดินทางเข้าร้องเรียนให้พิจารณาสิทธิครอบครองที่ดินบนอ่าวสี่ว่ามีการอยู่อาศัยก่อนประกาศเขตอุทยานในทุกช่องทางที่ทำได้ พร้อมนำเอกสารรับรองการเสียภาษีบำรุงท้องที่หรือพทบห้ารวมทั้งเอกสารทะเบียนบ้านเป็นหลักฐานพิสูจน์ ล่าสุดทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองได้แจ้งผลการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติผู้ครอบครองที่ดินตามแนวทางแก้ไขปัญหาที่ดินของราษฎรในเขตป่าอนุรักษ์ ซึ่งใช้เกณฑ์ภาพถ่ายทางอากาศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และภาพถ่ายดาวเทียมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเกณฑ์พิจารณาว่ามีการทำกินต่อเนื่องหรือไม่ ซึ่งในมุมมองของชาวบ้านระบุว่าการใช้เกณฑ์ภาพถ่ายหลังการประกาศเขตอุทยานไปแล้วไม่เป็นธรรม ภัสราจิตคำ ไทย พี บี เอส รายงาน
ด้านผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองก็ชี้แจงการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติผู้ครอบครองที่ดินในเขตป่าอนุรักษ์ของเกาะพะลวยว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กรมกำหนดไว้นะครับพร้อมระบุว่าสามารถดำเนินการทำกินซ่อมแซมบ้านได้ครับแต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงชนิดพืชผลไม่ได้ชาวบ้านจึงมองว่าทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นผู้อาศัยไม่ใช่เจ้าของที่ดินจึงเตรียมเดินหน้าเรียกร้องพิสูจน์สิทธิ์กันอีกครั้ง นายพีรวิทย์บุญเสริมผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองชี้แจงกรณีการพิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติผู้ครอบครองที่ดินตามแนวทางแก้ไขปัญหาที่ดินของราษฎรในเขตป่าอนุรักษ์ว่ามีการประกาศให้ชาวบ้านแจ้งครอบครองที่ดินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นตรวจสอบโดยคณะทำงานระดับจังหวัดและสำรวจรังวัดที่ดินนะครับโดยใช้เกณฑ์ภาพถ่ายทางอากาศปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ภาพถ่ายดาวเทียมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเกณฑ์พิจารณาว่ามีการทำกินอย่างต่อเนื่อง พื้นที่เกาะพะลวยพบว่ามีชาวบ้านที่ผ่านเกณฑ์รวม สิบห้า ราย สิบเจ็ด แปลง เนื้อที่ เจ็ดสิบแปด ไร่ จากที่ยื่นขอพิจารณาทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ราย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แปลง เนื้อที่กว่า หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ ซึ่งผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาจะสามารถซ่อมแซมที่อยู่อาศัย แล้วก็ทำกินในพื้นที่ได้ครับ แต่ว่ายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชนิดพันธุ์พืชหรือว่าผลอาสินได้
แปลงที่ผ่านนะครับสามารถเก็บเกี่ยวพืชผลอาสินได้เป็นปกติครับสามารถซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่อาศัยได้ตามปกติครับโดยโดย แต่ว่าต้อง อย่าเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงพืชผลอาสินนะครับเช่น ยางพาราตอนนี้ก็ต้องขอ ความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นนะครับเพราะว่าตามหลักการแล้วก็ยังเป็นที่ของอุทยานอยู่ยังกฎหมายลูกของม หกสิบสี่ยังไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็จะมีสิทธิ์ ก็จะมีการทำประโยชน์ได้ตามปกติมากขึ้นครับ
ชาวบ้านบนเกาะพะลวยระบุว่าแม้มีประกาศอย่างเป็นทางการแต่ว่ายังต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายของอุทยานทำให้พวกเขากลายเป็นผู้อยู่อาศัยไม่ใช่เจ้าของที่ดินที่มีสิทธิ์ครอบครองทั้งที่เข้าทำกินแล้วก็อยู่อาศัยมาก่อนหลังจากนี้ครับจึงตัดสินใจว่าจะเดินหน้าเรียกร้องให้มีการพิสูจน์สิทธิ์กันอีกครั้ง นอกจากชาวบ้านอ่าวสี่อ่าวข้างทักแล้วนะครับยังมีชาวบ้านในอ่าวหนึ่งบนเกาะพะลวยที่ได้รับผลกระทบไม่ต่างกันทีมข่าวก็เข้าสำรวจพื้นที่แล้วก็รับฟังปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่ครับรวมทั้งแนวทางเคลื่อนไหวต่อไปติดตามในจับตารอบทิศสัปดาห์หน้าต่อครับ สาเหตุปัญหาไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการกระทำของคนทั้งที่เข้าไปหาของป่าล่าสัตว์แล้วก็มักจะจุดไฟเผาพื้นที่เพื่อให้ง่ายต่อการหาของป่านะครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมามาตรการปิดป่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายนนี้ครับพร้อมส่งเสริมให้ชาวบ้านมีอาชีพทดแทนเพื่อหารายได้ในช่วงนี้แทนการหาของป่าครับ
ไม้ไผ่จากป่าชุมชนถูกนำมาจักสานเป็นตะกร้าผลไม้ ส่งขายในราคาใบละหกบาทห้าสิบสตางค์นับเป็นแหล่งรายได้ทดแทนของครอบครัวเรือนน้อย ชาวบ้านหัวทุ่ง ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงที่ต้องหยุดเข้าไปหาของป่า ตามมาตรการปิดป่าแก้ปัญหาฝุ่นของจังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านบอกว่า ปกติเข้าไปหาของป่าพวกน้ำผึ้ง หน่อไม้ และเห็ด มีรายได้ประมาณวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท แต่พอมีมาตรการปิดป่า หลายคนจึงเปลี่ยนมาหาอาชีพทดแทน มีรายได้ต่อวันประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท โดยทางผู้นำชุมชน ช่วยสนับสนุนด้านอุปกรณ์ และประสานหาตลาดให้
หาของป่าเนาะหาเห็ดหาผักช่วยเอกอะ เดี๋ยวนี้เขาห้ามแล้วก็เลยหยุดเบียกอะ เออ เลยหยุดบ่ไปเลย ผมต้องไปอะ ฉันกุยเนี่ยกินไปเออเนาะเป็นวันๆนะ <laughs> ก็ยังพอใจได้อยู่ พอเหลืออยู่เนาะ
เช่นเดียวกับนายสอนชัยชาวบ้านยางปูโต๊ะ ตำบลเชียงดาว หนึ่งในคนหาของป่า และเป็นไกด์นำท่องเที่ยวเดินป่า ที่ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายไก่ย่าง ให้กับนักท่องเที่ยว บริเวณโป่งน้ำร้อนท้ายหมู่บ้าน แม้จะมีรายได้ไม่เท่ากับการหาของป่ามาขาย แต่ก็ยังพอมีรายได้จุนเจือครอบครัว
รายได้ดีไหมครับ
อยู่พออยู่ได้ครับแต่ สู้เราหา ไปป่าไปมันหลายอย่างนะครับมันมี หน่อไม้มีผึ้งมีเห็ดมี หน่อไม้เออกล้วยไม้แบบไม่ใช่กล้วยไม้อัน ปีกล้วยแบบอะไรเงี้ย มันก็มันหลากหลายกว่าครับ
มีรายได้ก็คือตอนไม่ปิดป่าถ้าปิดป่ามาเสร็จปุ๊บก็เหลือเฉพาะลานกลางเต็นท์แล้วก็แช่น้ำพุร้อนร้านค้าชุมชนนะร้านร้านสวัสดิการร้าน ขายเสื้อผ้าชนเผ่าครับ
อ๋อ เมื่อก่อนนี้คือพานักเที่ยวเดินป่าด้วยอะไรเงี้ย
ครับครับ ก่อนก่อนที่ถ้าไม่ปิดป่านะครับเปิดของเราเนี่ยถ้าไม่มีการประกาศปิดป่าคือเราเปิดตลอดทั้งปี
พื้นที่ดอยหลวงเชียงดาวถือเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ ได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมวลมณฑลแห่งที่ห้าของไทย แต่ที่ผ่านมาพื้นป่าแห่งนี้มักเกิดไฟป่าบ่อยครั้งสาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ทำให้ฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หาแนวทางแก้ปัญหาด้วยการส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านทดแทนการเข้าไปหาของป่า
ข้อมูลทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายเนี่ยของเชียงดาวเนี่ยนะครับมีความต้องการที่อยากจะได้อาชีพด้านการเกษตรนะครับเพราะว่ากลุ่มบุคคลพวกนี้อยู่กับพื้นที่ แนวชายป่านะครับเคยหากินกับพื้นที่ป่ามานะครับเพราะฉะนั้นวิถีชีวิตเขาก็ส่วนใหญ่จะ คุ้นเคยกับด้านการเกษตรนะครับตรงนี้ก็ต้องรอความชัดเจนแล้วก็ รอแนวทางแล้วทางอำเภอก็ จะลงไปขับเคลื่อนนะครับให้ดึงคนกลุ่มพวกนี้ออกจากป่าให้ได้ ให้เขามาเป็นแนวร่วมในการช่วยกันป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า
จังหวัดเชียงใหม่สำรวจจำนวนชาวบ้านที่หาของป่า และงานที่ต้องการในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม พบชาวบ้านจำนวน สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ที่ต้องการให้จังหวัดหามาตรการช่วยเหลือ เพื่อให้มีรายได้ทดแทนในช่วงการปิดป่าระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน
ปัญหาชายแดนที่เกิดจากการขนยางผ่านจุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านพระเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรีกระทบกับการเข้าถึงและก็การเข้าออกพื้นที่ด้านการท่องเที่ยวและมีกลิ่นเหม็นจากการขนถ่ายยางด้วยนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีจึงส่งหนังสือด่วนถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยประสานกรมศุลกากรให้พิจารณาทบทวนการอนุญาตการขนยางผ่านแดนเพราะว่ากระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวครับ บริเวณหน้าด่านศุลกากรด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรีขณะนี้ครับไม่มีรถบรรทุกยางพาราข้ามแดนของผู้ประกอบการทั้งชาวเมียนมาและก็ชาวไทยมาจอดขนถ่ายยางพาราเหมือนเมื่อก่อนนะครับพบเพียงรถบรรทุกสินค้าชนิดอื่นๆเพื่อรอการขนถ่ายสินค้าทั่วไป นายอนุภาพหอมจันทร์ผู้อำนวยการส่วนบริการด่านศุลกากรอำเภอสังขละบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าหลังจากมีหนังสือของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้ช่วยเร่งหารือกับศุลกากรให้พิจารณาทบทวนการอนุญาตการขนยางผ่านแดนทรานซิตณจุดผ่านแดนชั่วคราวบ้านพระเจดีย์สามองค์หมู่เก้าตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับบ้านพญาตองซูของประเทศเมียนมาเนื่องจากว่ามีผลกระทบกับการเดินทางเข้าออกของนักท่องเที่ยวครับเกิดถนนชำรุดจากรถขนยางขนาดใหญ่แล้วก็มีกลิ่นเหม็นจากยางด้วยประกอบกับการเปิดจุดผ่านแดนมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระจายรายได้แก่ประชาชนในท้องถิ่น จึงขอให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาระงับการส่งยางพาราผ่านแดนณจุดผ่านแดนชั่วคราวบริเวณด่านพระเจดีย์สามองค์ไปพลางก่อนนะครับจนกว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติในการส่งยางพาราผ่านแดนทรานซิตแล้วก็ปรับปรุงถนนให้พร้อมรองรับรถบรรทุกขนาดใหญ่ ส่วนผู้ให้บริการขนส่งสินค้าผ่านแดนนะครับจะสามารถส่งสินค้าผ่านทางช่องทางจุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้ ส่วนด้านของผู้ประกอบการร้านขายสินค้าที่ระลึกบริเวณด่านเจดีย์สามองค์เปิดเผยนะครับว่าอยากจะให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมากกว่าสถานที่ขนถ่ายสินค้าเนื่องจากประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้ากันทั้งนั้นนะครับมีรายได้หลักมาจากภาคการท่องเที่ยวซึ่งการขนถ่ายยางตรงนี้ครับก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวหายแล้วก็รายได้หดนะครับจากเดิมมีรายได้วันละ หนึ่งพัน บาทตอนนี้เหลือ สามถึงสี่ร้อย บาทครับ ปิดท้ายด้วยนายกเทศมนตรีนครสงขลานำทีมขึ้นเขาน้อยไปปลูกต้นไม้ชนิดไม้กินผลเพื่อให้เป็นอาหารลิงนะครับ เทศบาลนครสงขลาจัดกิจกรรมโครงการปรับปรุงระบบนิเวศเพื่อสร้างแหล่งน้ำและก็อาหารสำหรับลิงณบริเวณเขาน้อยอำเภอเมืองสงขลาโดยปลูกพืชชนิดไม้กินผลเพื่อเป็นอาหารลิงเอาไว้ให้ห้าสิบต้นนะครับเพื่อให้ลิงเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตตามธรรมชาติได้จะได้ช่วยบรรเทาปัญหาลิงลงมารื้อค้นอาหารตามบ้านเรือน พร้อมทั้งยังสร้างสระน้ำให้ลิงด้วยครับซึ่งมีทั้งระบบกรองแล้วก็การถ่ายเทน้ำการกำหนดพื้นที่ให้อาหารแล้วก็น้ำลิงแบบนี้ครับก็เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการแล้วก็การดูแลรักษาความสะอาดด้วยครับ รายการต่อไปชมรายการนักผจญเพลงรีเพลย์กันต่อนะครับและกลับมาติดตามจับตารอบทิศกันใหม่เจอกันพรุ่งนี้ครับตอนเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงตรงส่วนวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
พวกเราพร้อมอาสา เป็นที่พึ่งพาของประชาชน เปิดพื้นที่ร้องทุกข์ เข้าถึงง่ายหลายช่องทาง ผนึกกำลังทุกภาคส่วน และผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
พบกับธิดารัตน์อนันตรกิติ และธีรเดชงามเหลือ ทุกปัญหามีทางออกที่สถานีประชาชน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาทางไทย พี บี เอส